เอาละพ่อลูก ต่อยบะม่วงให้ลูกสาวด้วยนี่ ต่อยบะม่วงให้ลูกสาว ลูกสาวสิกลับมื้อนี้ สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกมาทักทายพี่น้องคือเก่าเด้อค่ะได้แล้วลูกได้แล้วถุงอ่ะ ถุงได้แล้ว อุ้มถุงอยู่ข้างนอกพี่ พุ่นน่ะพ่อเพิ่นหาต่อย เนี่ยถุงเนี่ย ได้แล้ว ได้บ่เนาะคุณทีมเอ้ยแดดร้อนมากเลย มันมีอยู่สูงมาอยู่ด้านในลูกมีอยู่เด้มาอยู่ด้านใน แต่ว่าไม้ยาวๆมันจะเข้าไปยาก สามฤดูอยู่มุมหุ่นเยอะ คุณทิมต่อยบะม่วงให้ลูกสาวแล้ว เนี่ยสามฤดูยายเพ็ญกำลังออกดอกอีกหลายเลย ตัวมึงมันจิติดหน่วยให้บ่เนาะขอเนาะเพราะว่ามันฮ้อน ฮ้อนเหลือเกิน เนี่ยบรรยากาศมื้อนี้ฮ้อนอีหลีค่ะทุกคนค่ะ เมื่อกี้เป็นบดบดเด้อ้าวแดดกลับมาอีกล่ะ ร้อนจริงๆ ได้บ่ <laughs> โอ้ ทั้งปีก็มีอีกอยู่
A few more left. Well, new flowers come
เนี่ยลูกทั้งปี สามหน่วยนี่ยุบบ่สูงเนี่ย
โอเคแล้ว
แต่ทำไมเอาน้อยจัง ไม่เอาสามฤดูหรือ
มันน้อยอยู่
อุ้ยสามฤดูมันแก่แล้ว
โอ้ทำไม่ดูผสม
These are small ones.
เป็นอยากได้เปรี้ยวๆ เอาเลยลูกนั่นตอนลงมาอย่าดู พอจะเอาเปลี่ยนใหม่
But you see, all some of
เอาซ้ำนั่นแหละค่ะ
Need some basil? What do you mean?
แม่คือพ่อใหญ่เนาะ
แม่เพราะแม่ลาเอาไปยายอยู่พูนอยู่สวนแล้ว เอาแค่นี้ เอาแค่นี้
อันนี้คือพ่อใหญ่เนี่ย
เอาซ้ำนั่นละ
บ๊ายบาย thank you.
บ๊ายบาย
Bye-bye, sweetheart. Love you.
ช้าๆ อย่าขับเร็ว บด
No, no, no.
ตอนนี้บ่มีแดด หนาว
Oh, you throw this out? Oh, okay.
เนี่ย
Now no sun ตอนนี้บ่มีแดด ขับรถดีๆ พอเพิ่นไปแล้ว ไปเปิดประตูรอแล้ว เปิดประตูให้ลูกสาว เพิ่นว่าแดดบ่อยากให้ลูกสาวลงรถว่าซั่น <laughs> ไปแล้ว มาบ่โดนมามือสองมือเนาะค่ะเนาะ โอเค ขับดีๆ มามือสองมือ ไปแล้ว นะบดทุกคนค่ะบรรยากาศบดเด้แต่ว่าฮ้อนเด้ฮ้อนมาก เดี๋ยวแดดเดี๋ยวบดอยู่เนี่ย มีลมมาเป็นบางเทียนะแดดอีกแล้ว แดดอีกแล้ว โอ้ยยายเพ็ญจิลบก่อน เอาห่มก่อน เปิดประตูให้ลูกสาว บอกลูกว่าระวัง ระวังด้วยขับช้าๆ ไปแล้ว ป๊าดแดดไหม แดดคักแดดแน่อีหลีค่ะทุกคน โอ้ย สุดๆเลย เชื่อว่าบรรยากาศของอื่นก็สิคือกันเนาะค่ะเนาะ สิคือกันกับบ้านยายเพ็ญนี่แหละคิดว่า <laughs> 41 องศา 40 แล้วก็41ประมาณนี้ซุมื้อ บ้านยายเพ็ญค่ะทุกคนค่ะทุกมื้อ ยิ่งอาทิตย์หน้าเนาะ นั่นแหละค่ะ อาทิตย์หน้าทั้งอาทิตย์เลย ก็มีแต่40 41 องศา โอ้ยเดือนนี้อยู่ยาก มื้อใดยายเพ็ญก็จมให้เรื่องบรรยากาศเพราะว่ามันก็ร้อนเกินไปเนาะค่ะเนาะ ร้อนคักร้อนแน่อีหลี ย่างมาแล้วคุณทิม มาแล้วมาแล้ว ร้อนบ่
Yeah, they have wind, but the wind is hot too.
เย้เพิ่นว่า แต่ก็มีวินแต่ว่า แต่ก็ร้อนว่าซั่นเพิ่นว่ามีลมแต่ก็ลมร้อน ลมเอาความร้อนมา
And the wind not help.
Yeah, not help. โอเค
Moppy.
มาพี่ <laughs> Not สวัสดี FC คุณทิม
Wake up. Hello, everyone.
ฮัลโหล
Oh.
ลูกสาว your ลูกสาว go already เนาะ
Yeah, I'm glad she not my mango.
ก็บอก Yeah, why you not give your ลูกสาว
Ah, 'cause those my mango.
แม่เพิ่นบ่เอาบะม่วงหมู่นี่ให้ลูกสาว
These I went to get these.
เพิ่นว่า ลูกสาวเพิ่นว่ามักเปรี้ยวๆต้นมันเปรี้ยว No, she like
Yeah.
She like
Lemon.
Yeah, like lemon.
Then start to turn shampoo a little bit red too.
Yeah, have flower, honey.
Yeah.
Have some flower. No, I asked her up there number one tree up there. She said she don't want. โอ้ย honey, I upset with your
They're finished, Mommy.
pepper.
They're
โอ้ยทุกคนตะลิโตนฮ้อนหลาย บะเขือเทศเรา เหี่ยวตายล่ะ ฮ้อนหลาย นี่ขนาดอยู่ตรงนี้ก็ยังว่ามีโฮมแน่อยู่เด้ มันแดดเนาะขอเนาะแดดคักแดดแน่ เบิ่งพริกเรา <laughs> ใบร่วงหมดล่ะแต่ว่าพริก สุกแล้วเด้มีจะสองหน่วยแค่นี้แหละค่ะที่เหลือเนาะนอกนั้นคือเราเก็บไปกินเรื่อยๆเวลาสุกแดงเราก็เก็บไปกิน อ่ะ now no sun honey no sun <laughs> อ้าวตอนนี้บ่มีแดดอีกแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวแดดเดี๋ยวบดโอ้ยบรรยากาศ เดี๋ยวแดดเดี๋ยวบดเบิ่งสิฝนมากกับบ่มาอันนี้เล่น เมื่อกี้ขังไว้ทุกคนสองสาวนี่ขังไว้ เพราะว่าเอารถออกนอกกันเนาะขังไว้เด้ ยันแล่นออกนอกบ้านยันไปน้ำเล่า เลยต้องขังไว้ปล่อยแล้ว really really hot โอ้เริ่มใหญ่เลยเด้นี่ start big already เริ่มใหญ่ละ มะม่วงคุณทิมปกยักษ์ หน่วยหนึ่งเป็นโลเป็นโลเลย ใหญ่แล้ว ใหญ่แล้วใหญ่แล้ว แต่หน่วยใหญ่ๆมีแค่นี้อีหลี กำลังเปิดโล่งรถ คุณทิมกำลังเปิดโล่งรถ Really really hot เมื่อวานพาลูกพาหลานไปกินข้าวอยู่ร้านอาหารนั่นนะคะโอ้ยลมทุกคนปลิวพัดใบไม้เขาโลงรถนะ ปลิวพัดใบไม้เขาโลงรถ เต็มเลย โซดาเขาไปหยางออกมาเด้อ ออกมานะ
Come on, Coco. You're itching too much.
Shower.
Come on. Yeah.
จะอาบน้ำให้หมา จะอาบน้ำให้หมาว่าสัน ตู้เย็นเรา ตู้เย็น โรงรถคุณทิม มีหอดเบียร์ น้ำเต็มเลย
There you go. Get wet.
Yeah.
Get wet. Get in the shower.
<laughs> ช่วงนี้คือจะอาบน้ำช่วงบ่ายๆแบบนี้ให้ซุมื้อเลยค่ะ ทุกคนค่ะยามมื้อแลงนี่อาบอีก เพราะว่า
No, get in the shower.
โกโก้ขี้ฮ้อนมากเลย โกโก้นี่คักกว่าโซดาอีก
Get wet. Get wet. Come on. Get wet.
เช่
Get wet so I can shampoo you. Sit down.
Yeah.
Good girl.
มาทักมาทายเลยค่ะเด้อกับบรรยากาศ ร้อนมากๆ เดี๋ยวแดดเดี๋ยวไม่แดด แต่ก็ร้อนสุดๆฮ้อนอีหลี นะบดอีกเลยเด้นี่ เป็นแบบนี้ สลับแบบนี้ แต่ก็ฮ้อนคักฮ้อนแน่ วันนี้ลูกสาวกลับไปแล้วเนาะค่ะเนาะ เพิ่นเอามะม่วงไปบ่หลายเพิ่นบ่เอาหลาย อาบน้ำให้ ใส่ ชมพู่อย่างนี้ เอาสระให้กันเอายองลงไป อาบเอ็มง่ายๆเลยบ่มีกระหมอกกระมังรองเลยเพราะว่าโกโก้ตัวใหญ่แฮง Yeah, she so happy. She very happy. โซดาเวท <laughs> โซดานอนรอเลย รอคิว Yeah.
Not done.
อาบให้กัน โอ้ย ฮ้อนค่ะทุกคนค่ะบ่มีแดดแต่มันฮ้อนอีหลี ร้อนจริงๆฮ้อนเนาะ
Yeah. Let's pull it over the chair because I can get more.
โกโก้ไปหาพ่อ no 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 no
No, come.
มาหาพ่อ
Coco, come over here. Come here.
มาทางพี่ลูกมาทางพี่ เดี๋ยวน้ำตัวนี้ล้างให้เนาะค่ะเนาะมาพี่ลูก
Look, bro.
เหี้ย ฮ้อนแล้วมันไม่อาบให้กันกลางแดดเถอะเนาะบัดนี้แดดมาแล้ว <laughs> เอาทุกคน
Yeah, I gotta wait.
แดดมาอีกละ hot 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 hot
Yeah, I gotta wait.
คุณทิมเอ้ยเนาะ
Come on. Ah, come here.
She say พ่อฮ้อน come here
Come here.
You come here พ่อ
Talk about come here. <laughs> Come.
เจ้าน่ะเขาห่มพ่อใหญ่มันฮ้อน
Set a girl. Come here.
โซดา say no พ่อฮ้อน เอิ้นหมาไปอาบน้ำกลางแดดจังไหนพ่อใหญ่มันฮ้อน โอ้ยเนาะ
Talk about come here.
แต่จากหัวทุกคนเบิ่ง <laughs> ไปแม่โกโก้พ่อฮ้อนเฝ้าไปอาบให้เร็วๆ <laughs> เล่นสงกรานต์กันแล้วบ่นี่เอา <laughs> มาทักมาทายเด้อค่ะเด้อกับบรรยากาศอยู่บ้านอยู่ซองค่ะ ทุกคนก็บ่ได้ไปไสดอกค่ะมื้อนี้ ลูกสาวก็กลับแล้วเนาะค่ะเนาะ คลิปก็สิยาวแล้วเนาะค่ะเนาะยายเพ็ญก็สิได้ลาพี่ลาน้องก่อนล่ะค่ะคลิปหน้าพ้อกันใหม่ยายเพ็ญก็ขอขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนเด้อค่ะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกก็ขอให้รักษาสุขภาพเด้อค่ะขอให้มีแต่ความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ
Honey.